สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะพาชม จุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลนะครับ จุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลนะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอสบเมยนะครับ จังหวัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ การเดินทางในครั้งนี้นะครับ ก็จริงๆการเดินทางก็คือมันก็ต่อจากการไปออกค่ายจิตอาสา บ้านกอเซโลนะครับ ก็คืออันนี้ตรงจุดนี้เป็นเส้นทางกลับนะครับ ก็คือเส้นทางตั้งแต่เราเอารถฝากไว้ตรงหมู่บ้านตรงที่เราเอารถคันนี้ไปที่โรงเรียนบ้านกอเซโลไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยครับทางทางกลับมาก็จะเป็นเส้นทางดินแดงนะครับ แล้วก็จะมีโคลนบ้างเล็กน้อยนะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะส่วนมากก็คือจะเป็นการเดินทางเนาะแล้วก็ ให้เป็นคือผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางให้กับ ใครหลายๆคนที่จะมาเที่ยว จุดชมวิวกลอเซโลนะครับ หรือจะมาแคมปิ้งที่โรงที่จุดชมวิวกลอเซโลนะครับ เส้นทางนี้คือเส้นทาง สบเมยนะครับสบเมยมากลอเซโลนะครับ วิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนอกนอกจากว่าการเดินทางแล้วก็ ปลายทางก็คือ ปลายทางของคลิปนี้ก็คือ จุดชมวิวบ้าน ห้วยกองมูลนะครับ ก็คือ มันจะมีจุดชมวิวนะครับ ทางตามที่คุณครูหรือว่าผอ.ของโรงของโรงเรียนบ้านกอเซโลได้ได้บอกนะครับ คือที่ผมทำวิดีโอเอ่อเอ่อนี้ขึ้นมาก็คือหลักๆก็คือว่า เอ่อผมอยากให้มันเป็นแนวทางสำหรับคนที่มาเที่ยว เอ่อจุดชมวิวกลอเซโลนะครับก็คือจะเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่การขับรถก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับถือว่าขับง่ายนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับคนที่มาท่องเที่ยว มาแคมปิ้งนะครับ มา เอ่อชมจุดชมวิวกลอเซโลนี่นะครับ วิดีโอนี้ก็คือ อาจจะเป็นแนวทางเล็กๆแนวทางหนึ่งที่แบบว่าเออว่าเส้นทางมันเป็นยังไงแต่หลายคนก็อาจจะอยากจะรู้รายละเอียดว่าเอ๊ะเส้นทางมันเป็นยังไงขับรถเอ่อขับรถยากไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเออก็เลย ผมก็เลยเอ่อเอามาฝากนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือเส้นทางตรงเส้นเส้นทางนี้นะครับก็ ก็มีมีวิวสวยๆให้ชมนะครับเอ่ออย่างตามภาพนะครับก็คือมันก็มีวิวดอยนะครับแล้วก็เป็นแบบ เอ่อเอ่อเกือบ หรือว่าเป็นแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับเอ่อ ก็อันนี้ครับเป็นแบบถนนลอยฟ้าได้เลยนะครับก็คือเราก็จะขึ้นทางขึ้นก็คือขึ้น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 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้างหลังก็คือจะเป็นวิวสวยๆให้ชมนะครับ แต่ถ้าเป็นในช่วงเอ่อหน้าหนาวเนาะผมว่านะ หน้าหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนนะครับ เรา ผมว่ามันน่าจะมีทะเลหมอกระหว่างทางให้เห็นเห็นอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องไปถึงโน่นนะครับก็ไม่ไม่จำเป็นต้องไปถึงที่กอเซโลแล้วค่อยชมทะเลหมอกนะครับแต่ระหว่างทางนี่ก็เนี่ยวิวสวยนะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเออน่าจะมาฝากผู้ชมและผู้ติดตามนะครับว่า เออเส้นทางนี้เออสวยนะครับสวยแล้วก็ขับรถง่ายด้วย แล้วก็ถนนก็กว้างนะครับ เอ่อตามเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็เขาก็ปรับเส้นทางให้มันขับรถง่ายขึ้นนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับก็บรรยากาศก็สบายๆแล้วก็ขับรถไปชมวิวไปนะครับ นะครับวิวสวยๆเลยนะครับ บางทีในรูปในวิดีโอนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าของจริงนะครับก็ธรรมชาติก็ ก็ประมาณนี้แหละเวลาเราไปชมด้วยสายตาเราไปเห็นเราไปเห็นด้วยตาของเราเองเดี๋ยวจะรู้สึกว่ามันจะสวยกว่าที่เราถ่ายรูปลงมานะครับ แต่บางทีก็ถ่ายรูปถ่ายรูปแบบว่า ปรับ Photoshop หรือว่าปรับ อะไรเยอะเกินไปมันก็อาจจะโอเวอร์ไปเนาะ ผมอ่าผมก็เลยเอาแบบ เอ่อต้นฉบับที่ผมถ่ายมาเลยนะครับเส้นทางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบางบางจุดก็แสงสวยแสงดีก็ภาพก็จะออกมาสวยหน่อยนะครับ แต่บางจุดถ้าแสงไม่สวยก็ภาพก็อาจจะออกมาแบบมืดๆนิดนึง นี่นะครับเส้นทาง เส้นทางสบเมยนะครับสบเมยเอ่อ กอเซโลนะครับ มีการปรับหน้าดินนะครับ ช่วงที่มันขึ้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถือว่า เอ่ คือมันไม่ได้ชันมากนะครับ แต่แค่ขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางนะครับ ในช่วงที่มันขึ้นมันก็จะขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นไต่ ไต่เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ในส่วนในส่วนเอ่อส่วนช่วงที่มันลงนะครับ เส้นทางลงนะครับ ก็จะลงต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แต่มันไม่ได้มันไม่ได้ชันแบบชันมากๆนะครับ ก็คือมันก็ค่อย เอ่อ ก็ค่อยชันลงนะครับ ชันลงเรื่อยๆก็คือมีการถือว่าขับง่ายนะครับ เส้นทางแบบนี้ถือว่า ถือว่าเอ่อประคองรถไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จุดที่ต้องระวังก็คือก็แค่เอ่อเป็นดินแดงอะนะ ต้องระวังว่าการใช้เบรกอะไรพวกนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เบรกมากเกินไป หรือว่าเบรกแบบเบรกจมนี่คือรับรองได้ เอ่อล้มแน่นอนนะครับ แต่เรา นะก็คือเราค่อยๆเบรกนะครับ การใช้เบรกก็คือ เอ่อต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่า นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ชอบชอบเที่ยวแนวนี้นะครับ ผมว่าเอ่อมันถือว่าน่าจะไม่มีปัญหาถือว่าสบายๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนแบบหลายๆที่นะหลายที่นี่มันแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเนินเป็นโอขรุขระมากกว่านี้ไม่รู้กี่เท่านะครับ แต่นี่ถือว่าผมผมว่าถือว่าหลายๆคนที่ชอบแนวท่องเที่ยวแบบนี้ ผมว่าเขาน่าจะชอบกันนะครับ โดยโดยเฉพาะ biker นะครับ biker ที่ touring ทั้งหลายเลยนะครับ ผมว่าเขาน่าจะชอบเส้นทางนี้นะครับ เพราะมอเตอร์ไซค์เวลาเราขับมอเตอร์ไซค์นี่คือแบบเอ่อเราจะเห็นวิวเนาะจะเห็นวิวได้ชัดกว่า ขับรถยนต์นะ นี่คือ feel feel ในการขับรถนะครับขับขับรถเครื่องนะสำหรับผมคิดว่านะ นี่ครับเส้นทางก็ประมาณนี้นะครับ เส้นทางก็คือชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะว่าเส้นทาง ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเอ่อจะมาเที่ยว ดอยเซโลนะครับลอง ไม่ลองแล้วแต่เอาที่สะดวกนะครับ แต่ผมคิดว่าเส้นทางเส้นทางนี้ผมว่าเส้นทางที่แบบขับรถง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางนะครับเอ่อนี่นะครับดูจากในในภาพนะครับ ก็คือเราขับมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราเจอเราเจอแยกนะครับ ถ้าตรงไปมันจะมีเส้นตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ถ้าเอ่อ ถ้าใครมานะครับ ถ้าเจอเส้นทางแยกแบบนี้นะครับ ก็คือให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาก็คือจะเป็นเส้นทางสบเมยนะครับ แต่ถ้าเราตรงไปนะครับเราถ้าเราตรงไปปุ๊บเอ่อมันก็จะเป็นตัดเข้าไปที่เส้นทางเอ่อแม่สายแม่แรมนะครับ ถ้าเราตัดเข้าไปตรงเส้นทางแม่สามแลบก็คือก็ ก็เราก็จะไม่ได้เราก็จะได้จะจะไม่ได้มาชมจุดชมวิวบ้าน ห้วยกองมูลนะครับ จริงๆจุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลนะครับก็ไม่ได้ห่างจาก ถนนหลักสักเท่าไหร่นะครับ ถนนหลักเส้น แม่เสลียง แม่เสลียงท่าสองยางนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราจะแค่ไปดูจุดชมวิวเฉยๆนี่นะครับแล้วก็ขับไปในเส้นทางเส้นทางดีๆไปเลยก็นี่ก็มีตัดเข้าไปนะครับ อาจจะเราอาจจะปักหมุด location ที่จุดชมวิว บ้านห้วยกองมูลนะครับก็แค่นั้นผมว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะได้แล้วแหละ ถ้าใครอยู่แถวท่าสองยางหรือว่าใครอยู่แถวแม่เสลียงนะครับผมว่าปักหมุดจุดชมวิวแค่นั้นนะครับผมว่าขับรถแป๊บเดียวก็ถึงละ เพราะว่าจากเส้นเส้นทางถนนหลักนะครับก็ไปที่ จุดชมวิว บ้านห้วยกองมูลนี่ก็ก็ เป็นเส้นแบบเอ่อเส้นทางคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เส้นทางดีหมดเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับดูวิวทิวทัศน์ไปก่อนนะครับ เอ่อเส้นทางอย่างที่เห็นนะครับคือเป็นดินแดงนะครับ ก็คือผมจะบอกว่าเอ่อ ตอนแรกๆอ่ะตอนจุดนี้ตรงจุดนี้นะครับตอนแรกๆก็คือ คนขับก็คือใช้เกียร์ธรรมดาขึ้นนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าฝนก็คือ เอ่อมันจะลื่นนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะใช้เกียร์ธรรมดาขึ้นขึ้นได้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ต้องต้องเข้าเอ่อโหมด โฟร์ wheel นะครับ ก็คือเข้าโหมด โฟร์ wheel ปุ๊บก็คือไหลปื๊ดเลยครับก็คือแบบขับง่ายๆเลยครับ ก็อย่างว่านะครับคือเส้นทางดินแดงแบบนี้ยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าไปได้คือเรานะเส้นทางแบบนี้ผมว่าปลอดภัยไว้ก่อนเนาะปลอดภัยไว้ก่อน ก็คือเราก็ใส่โหมด โฟร์ wheel ไปเลยก็อาจจะเปลืองน้ำมันนิดนึงแต่ก็ จำเป็นนะนะผมว่าจำเป็นนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าไม่ใส่โฟร์วีมันก็ขึ้นไม่ได้จริงนะครับเพราะมันทางมันลื่นเนาะ ขับเคลื่อนสองล้ออ่ะมันก็มีความเสี่ยงแล้วถ้าใครมาจี้ก้นนะถ้ามาจี้ก้นเรานี่คือ วิ่งแบบเดียมเลยแหละวิ่งแบบอะไร มันก็หวาวอะนะ ก็คือถ้าเป็นไปได้คือเนี่ยใส่โฟร์วีไปเถอะ อาจจะเปลืองน้ำมันหน่อย แต่มันขับง่ายกว่าเยอะขับสบายกว่าเยอะเลยขับแบบ ชิวๆไปเลยถ้าคนอันนี้นะครับ เส้นทางแบบนี้นะ
รสชาติ
และแล้วเราก็ออกมาจากเส้นทาง ดินแดงมาแล้วนะครับก็เลยเราก็กลับมาตรงมาถึงจุดนี้ครับจุดที่ ตอนเราตอนวิเอ่อ อี พี สองของการออกค่ายจิตอาสาบ้านโรงเรียนบ้านกอเซโลนะครับ ก็คือเราก็ออกมาถึงจุด ในป่ามาละมาละ ก็คือตอนตั้งแต่ตั้งแต่นี้ไปก็คือจะเป็นเส้นทาง เอ่อเนี่ยครับถนน ลาดยางนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งทั้งเส้นเลยนะครับ คือถ้าใครจะไปกอเซโลนะครับก็คือสามารถที่จะ สามารถที่จะเอ่อเลี้ยวขวาตรงเมื่อกี้ตรงภาพนะครับเลี้ยวขวาได้เลยนะครับเลี้ยวขวาแล้วก็ เอ่อเบี่ยงขวาเบี่ยงขวาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับอันนั้นก็คือเส้นทางเราก็ถ้าไปเส้นทางนั้นเราก็จะได้ไปชม เอ่อจุดชมวิวแม่น้ำสารวินสองนะครับตรงตรงเอ่อกรมป่าไม้นะครับก็คือนั่นเราจะเราก็จะได้ไปชมไปจุดชมวิวตรงนั้นเราก็ได้ได้จะได้ไปถ่ายรูปตรงนั้นนะครับ ก็คือถ้าตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปนะครับก็มันก็ มัน มันก็ เนี่ยเส้นทางนี้คือว่าต้องบอกเลยว่าเส้นทางนี้คือเป็นเส้นทางหลักของการเดินทางเส้นทางเอ่อ ศพเมยนะครับศพเมยแม่สามแลบนะครับอันนี้เส้นทางหลักเลยนะครับ ก็คือหลังจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางดีหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวก็เอ่อพาไปชมนะครับพาไปชม จุดชมวิว เอ่อ บ้านห้วยกองมูลนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็ดูดูชมบรรยากาศการเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือนอกจากว่า จะมีเส้นทางแบบทางดินแล้วก็มีจุดชมวิวนะครับเอ้ยไม่ใช่มีวิวสวยๆให้ชมนะครับ แต่ถึงแม้จะเป็นเส้นอันนี้คือถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่แบบคอนกรีตแล้วนะครับ ก็ระหว่างทางนะครับก็ยังมี วิวสวยๆให้ชมเป็นระยะระยะนะครับ เอ่อต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเอ่อวิดีโอนี้คือมันไม่มีอะไรมากมายนะครับ นอกจากการเดินทางนะครับ การเดินทางเอ่อ ส่วน ส่วนมากคือการเดินทางนะครับ แต่ว่า ถ้าอยากดูจุดชมวิวแบบ เร็วๆนะครับ ก็ไปดูช่วงปลายๆของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอ่อที่ผมมามาให้ชมก็คือว่าจริงๆอ่ะตอนตอนตอนเรานั่งในรถอ่ะเราก็เห็นวิวสวยๆมันเยอะมากนะครับ เอ่อจาก กล้องของเราอาจจะ กล้องของเราอาจจะแบบเออ ในกล้องอาจจะไม่สวยเหมือนเหมือนเห็นของจริงอ่ะเนาะธรรมชาตินี่คือผมบอกสำหรับผมนะธรรมชาตินี่คือถ้าใครอยากจะดูธรรมชาตินะครับ ก็ผมว่าน่าจะไปออก ออกออกเดินทางออกไปชมนะครับ มันจะมีรู้สึกว่าจะได้ตั้งแต่ฟีลลิ่งหลายๆอย่างผมว่ามันน่าจะมีความสุขกว่าที่จะชมในภาพวิดีโอนะครับ อย่างเนี่ยครับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็มีจุดชมวิวนะครับ แต่ว่า บังเอิญว่าไม่ใช่บังเอิญนะผมว่าเอ่อกล้องนะครับ มันไม่สามารถที่จะ มันไม่สามารถที่จะถ่ายถ่ายออกมาแล้วก็ดูว่ามันมีวิวสวยๆนะเนี่ยฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือจะเป็นวิวสวยๆนะครับ แต่ในกล้องนี่คือมันเน้นตรง เอ่อถนนเนาะ จะอาจจะได้ขอบซ้ายมือเล็กน้อยครับ เอ่อและแล้วนะครับและแล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ตรงจุดนี้ก็คือจุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลนะครับ เป็นจุดชมวิวที่แบบว่าถือว่าสวยนะครับ แต่อาจจะรุงรังในในในส่วนของไอ้พวกสายไฟเสาไฟนะครับ อาจจะรุงรังนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดชมวิวที่สวยนะครับ ยิ่งแบบว่าหลังฝนนะครับ หลังถ้าฝนตกแล้วนะครับ หลังที่หลังจากที่ฝนฝนตกแล้วนะครับ เอ่อทะเลหมอกแล้วพวกนี้ก็ขึ้นนะครับ ถือว่าสวยนะครับ จุดชมวิวจุดจุดจุดชมวิวจุดนี้ถือว่าสวยนะครับ สวยอยู่ ก็เลยในวิดีโอนี้คือก็นี่แหละครับ ก็คือเป้าหมายหลักๆคือพามาพามาชมนี่นะครับ พามาชมจุดชมวิว เผื่อใครสนใจหรือใครอยากจะไปเที่ยว หรือว่าว่างๆไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็อาจจะอยากมาเที่ยวชมจุดชมวิวตรงจุดนี้มาถ่ายรูปมา มาเช็คอินแล้วก็ว่าไปนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เออนะ ตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ได้เช็คโทรศัพท์ว่า จุดชมวิวตรงนี้มีคลื่นโทรศัพท์ไหมนะครับ อันนี้ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่เออรายละเอียดรายละเอียดตรงตรงจุดนี้ เอ่อผมไม่ผม ผมไม่ได้เช็ครายละเอียดในจุดนี้นะครับ ต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าคือช่องผมก็คือเป็นช่องใหม่เนาะก็คือเพิ่งทำจริงๆอ่ะมันมีช่องไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งจะเริ่มทำช่อง YouTube เป็นเป็นจริงเป็นจังก็คือนั่นแหละประมาณ ได้สักเดือน นี่ยังไม่จำไม่ได้เดี๋ยวกันนะ เอ่ออาจจะยังสักเดือนเดือนนิดๆนะครับก็คือนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็คือเอ่อเพิ่งเพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็ถ้าเอ่อพูดอะไรผิดไปหรือว่าข้อมูลอะไรผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอ่อก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะพา จะพาผู้ชมและผู้ติดตามนะครับก็ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆแล้วก็ไป เอ่อ พาไปชม สิ่งใหม่ๆนะครับไปไปชมแต่ว่าส่วนมากคือจะเป็นแนวท่องเที่ยวนะครับช่องผมนะครับ ก็ฝากฝากฝากช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดติดตามนะครับขอบขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับวิดีโอพาไปชมจุดชมวิว เอ่อ บ้านห้วยกองมูลนะครับก็ผมก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะส่งท้ายด้วยภาพ ภาพมุมสูงภาพสวยๆวิดีโอสวยๆให้ชมท้ายวิดีโอนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องหลุยโซดานะครับ แล้ว ฝากกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะ หาข้อมูลแล้วก็จะหาสถานที่สวยๆจะหาที่สถานที่ท่องเที่ยว ที่น่าสนใจนะครับที่สวยๆนะครับ แล้วก็จะแล้วก็ผมก็จะพาไปชม นะครับ
บ้านห้วยกองมูล บน
นี่ครับตรงเล่นตรงตรงเอ่อตรงทางโค้งนี่ครับตรงทางโค้งนี่เรื่อยๆเราก็ลงมาจากข้างบนตรงขวามือนะครับจากข้างบนลงมาก็ขับมาเรื่อยแล้วก็มาเรื่อยๆเราก็จะมาเนี่ยมาเรื่อยๆเราก็จะเจอเองนะครับเส้นเอ่อในส่วนในส่วนของจุดชมวิวนะครับ เป็นเส้นทางอยู่ระหว่างทางอยู่แล้วเนาะ เอ่อขอขอบคุณนะครับขอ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 บคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวชม วิดีโอส่งท้ายสวยๆหลัง
ก็ดูไงจริงๆแล้วเลือดแบบ
ท้ายๆคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ต้องไปเกาะลาวตั้งนอก
เอ่อไว้พบกันใหม่นะครับไว้พบกันเอ่อไว้พบกันใหม่ใน
แล้วก็โยก
วิดีโอหน้า
แล้วก็โยก
ขอติดตามนะครับว่าวิดีโอหน้านี้ผมจะพาไปเที่ยวชมเอ่อพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับผม
ก็ดูไงจริงๆแล้วเลือดแบบ
ตั้งเทต้องไปเกาะลาวตั้งนอก เกาะลาวตั้งนอกแล้วก็โยก แล้วก็โยกอย่างน้อยเลย
ต่อยว่า
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try.